เฮ้ยเบน
เอ้า
จะเข้าไปหาผู้จัดการเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยเบน กูขอเข้าไปก่อนได้ป่าวะ
เฮ้ยเพื่อนเออพอดีกูค่อนข้างรีบอ่ะกูขอก่อนได้ป่าวะกูจะขอลาหยุดเนี่ย
กูก็รีบกูก็จะไปขอลาหยุดเหมือนกัน
เฮ้ยแต่กูจะขอลาหยุดหนึ่งเดือนเลยนุ้ย พอดีเดือนหน้ากูจะแต่งงานอ่ะ
เฮ้ยบังเอิญไปเปล่าวะเนี่ย กูก็จะแต่งเดือนหน้าเหมือนกัน
เฮ้ย จริงเหรอวะ เออว่าแต่สาวมึงอยู่ไหนวะ
สาวกูอยู่เชียงราย
เฮ้ยบังเอิญไปเปล่าวะเนี่ยสาวกูก็อยู่เชียงรายเหมือนกัน
จริงเหรอวะ
เออ
เอองั้น เราเข้าไปคุยพร้อมกันเลยไหมไหนๆก็เป็นเรื่องเดียวกันแล้วเนี่ยก็คุยทีเดียวเลย
ได้ได้โอเค
ดีใจด้วยนะเว้ย จะได้มีเมียกับเขาสักทีเว้ย
อ่ะสวัสดีครับผู้จัดการ
อ่าคือว่าผมสองคนเนี่ยจะมาขอลาครับ นี่ครับใบลา รบกวนผู้จัดการพิจารณาให้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวนะคะ พวกคุณสองคนนี่จะลาไปไหนกันคะ
เออคืออย่างนี้ครับผู้จัดการเดือนหน้านี้พวกเราสองคนจะแต่งงานกันนะครับ
ฮะ พวกคุณสองคนนี่จะแต่งงานกันเหรอคะ
เออ เออไม่ใช่แบบนั้นครับผู้จัดการผู้จัดการเข้าใจผิดแล้วครับคือที่ผมหมายถึงอ่ะเดือนหน้านี้พวกเราสองคนเป็นงานแต่งของพวกเราสองคนนะครับ
ใช่ครับ
ฮะ งานแต่งของพวกคุณสองคนเหรอคะ
มึงพูดดีกว่าวะ ว่ามึงอธิษฐานดีกว่า
อธิบาย
อธิบายดีกว่า
งงจริงเลย เอ่อคืออย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ผมเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ค่ะ
เบนซ์ เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
พวกเราสองคนเนี่ยเป็นผู้ชาย แล้วเดือนหน้าเนี่ย พวกผมสองคนจะไปขอสาวและก็แต่งงานพร้อมกันที่เชียงรายครับ
อะไรนะคะ พวกคุณสองคนจะไปขอสาวคนเดียวกันแล้วก็แต่งงานกันเนี่ยนะ คือเอาจริงฉันก็เข้าใจได้นะคะเพราะว่าโลกตอนนี้มันเปิดกว้างขึ้นแล้วแต่คุณสองคนเนี่ยทำงานที่เดียวกันนะแล้วจะมองหน้ากันติดได้ยังไงแล้วจะทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย ถามจริงเถอะนะคะว่าพวกคุณเนี่ยแบ่งวันเวลากันยังไงคะเนี่ย
อ๋องั้น ผมไม่ลาแล้วครับ โถ่
เอองานตรงงานแต่งผมแม่งก็ไม่จัดแล้วครับอ่ะ
เป็นผู้จัดการได้ไงวะ ไอ้ลุงคนนี้พูดไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไม่ได้แล้วมิวเซียมปิดแล้ว
อ๋อ คือว่า คือผมกับน้องสาวผมเนี่ยมาไกลมากเลยนะครับขอเข้าไปแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
จะมาไกลจากต่างประเทศก็เข้าไม่ได้ทำไมก่อนมาไม่ดูเวลาด้วยเนี่ยปิดแล้ว
อ๋อคือ ผมพาน้องสาวมาน้องสาวผมอยากจะมาถ่ายรูปแป๊บเดียวครับขอรูปเดียวนะครับถ่ายเสร็จแล้วก็จะรีบออกมาเลยครับ
ก็บอกว่าไม่ได้ไง ไปจะไปไหนก็ไปชิว
เออ คุณพี่สุดหล่อคะ
ว่าไงครับ
พวกเราสองคนเนี่ยขอเข้าไปหน่อยได้ไหมคะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้จริงๆครับมันเลยเวลาแล้วครับ
เออแต่ว่าเราขอแค่
ของบ้าของบออะไรถ้ากล้าเหยียบเข้าไปนะ จะดีดให้จมูกหักเลย จมูกหรือปลาลิ้นหมานะฮะ
จมูกครับจมูก
เฮ้ย นี่จะเหยียบหน้ากันเหรอ นี่คุณคิดว่าผมจะหยิบเงินมาแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้ามาในกระเป๋าแบบนี้เหรอ ไม่มีทางหรอก เอาขึ้นไป โอเคไปได้ เดี๋ยว ทางนี้ รีบไปแล้วรีบออกมาเหรอ เอารีบไป อ่ะคนสวยครับ เที่ยวให้สนุกนะครับถ่ายกี่รูปก็ได้เลยครับผม
ขอบคุณนะคะ
มองเลยรีบไป
รอน้องสาวครับ
หน้าเหมือนโน้ตอุดมนะเนี่ย ปิดแล้วนะครับไม่ให้ใครเข้าแล้วนะปิดแล้ว
ลุงเขาใจร้ายมากเลยหน้าตาไม่ดีไม่พอ